หนึ่งสองสามดังอยู่โลโลโล หนึ่งสองสาม เอาที่ละฝ่าเว้าซ้ำมันดังนั่น
สาธุพมาจโรกาธิปติสหัมปติปะอุจเรียนทิวรังยาจกะสันติตาสตาปราชกา
เออ
ชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะสัง
หนึ่งสองสามอ้าวจะดับกลางขั้นเด้อละเทศนี่ไอ้ไฟกระไดกำลังเทศก็จะเม็ดซีรีสละเนาะ อ้าวบานนี่ก็ รับพรเด้อก่อนรับพรก็ ฟังสมโมจักน้อย สามโอ้พ่อแต่มันเกิด ความรู้นะเกิดความรู้เกิดความ สว่างทางด้านจิตใจตามกำลังนี่ล่ะ ได้มารับบิณฑบาตบ้านพ่อหำมานี่อ่าเพิ่นย้ายบ้านใหม่มานี่ละ เออย้ายบ้านใหม่นี่ก็ย้ายไกลเติบอยู่เด้ อืมคือเห็นมาเลยคือจะบ่กลับแล้วบ่ส่งหวานว่าเออ เออ ก็ว่าขุดก็ใหม่มาปลูกใหม่อยู่บ่แม่น้อย จะขุดดูได้ไดขุดดูหลายบ่ใหญ่ง่ายเลยเห็นบ่ กำลังสิติดบ่กำลังสิหดน้ำใส่ฝุ่นบ่ไปขุดไปโคนไปย้ายอีกยังบ่แม่น้อย ปลูกอีกอยู่หั่นน่ะบ่ใหญ่ง่ายเลยเห็นบ่ อืม เออสุดเขตประเทศจะได้บานในฮอดนี้นะ ถ้าได้ขุดก็ถ้าได้ปลูกบานก็ปลูกเลยเยี่ยมบอกหดน้ำใส่ฝุ่นแล้วก็งามดอกมันพยายามก็เป็นโฮมเป็นเงาเยี่ยมบอกว่าหำ เออนั่นแหละ เอานี่มันก็บ่แน่บ่นอนเฮาก็ได้นะ ยับใหญ่ใส่สวยไปมันได้เทื่อมันก็วิบากกรรมเฮา เคยสร้างกรรมเคยสร้างบุญบ่สร้างบารมีรวม เออหมู่อยู่ทั้งพี่จังซี่นะ เออถึงข้าวมันบาปมันจำแนกมาก็ได้มาได้เป็นเองมันนะ ก็ได้มาอยู่จังซั่นแล้วมันมีหมู่มีพวกมีผู้ร่วมบุญอ่ารวมกุศลกันมาแต่ก่อนนะญาติธรรมแถวนี้นะญาติโยมแถวนี้หมู่พวกแถวนี้ครูบาอาจารย์แถวนี้เคยได้บำเพ็ญมานำเพิ่น แต่พบก่อนชาติก่อนว่าซั่นคือบางที่อาจจะบำเพ็ญตอนเฒ่าอยู่บ่หำ ตอนหนุ่มมันได้บำเพ็ญกับครูบาอาจารย์นั่งผุนก็เลยยืนนั่งผุนก่อนนะ ที่ไว้กลางโคนไปหาเฒ่าบานนี่มันจำแนกมาทั้งอาจารย์จ่อยบานใช่ไหมเราจะรวมบุญก็เราส่งเฒ่าหลวงพ่อจักเนาะหกสิบปีจะได้รวมนะนั่นเลยผลบัตรเฒ่า เออยินว่าแม่เจ๊กเจ้าสินำมันมาอยู่บ่ละเจ้าก็ได้ ก็สิบ่มากเนาะ อืมบ่ต้องเออมันไกลแห้ง นั่นแหละอ้าวคนมาก็บ่ไปหยังเข้ามาที่ไสก็อย่าถิ่มบุญกุศลอย่า ห่างครูบาอาจารย์อยู่ใกล้เพิ่นเขาหาเพิ่นศึกษาธรรมนำเพิ่น มันแจ้งค่อยสิบ่หลงทางนะนะนั่นแล้วบ้านบุญนำคำสู้มันก็ได้ค่อย เจือจุนเฮาไปจังซั่นล่ะคันเฮารู้จัก เฮ็ดบุญไปนำสร้างทรัพย์อริยทรัพย์เฮานี่ละเฮ็ดไป ไปควบคู่กันไปมันของเกี่ยวเนื่องก็ได้ทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายในของเกี่ยวเนื่องกันนะครับได้ยินบ่ เออสิมารวยทั้งทรัพย์ภายนอกก็มีเหตุปัจจัยได้สร้างสมบุญว่าแต่ศาสตร์ก่อน สิไปรวยศาสตร์หน้าก็หรือว่าทั้งหน้านี่ล่ะบางทีมันก็ให้ผลเร็ว เออบางทีก็ให้ผลสากกรรมจำแนกมแนมนอนบาดสิทุกข์สิมีทั้งหน้านี่ก็กรรมปัจจุบันเฮานี่ล่ะเฮาได้สร้างดีไว้จะได้ก็บ่ถูกอนาคตทั้งหน้า เขาบ่เฮ็ดหยังไว้ว่าซั่นกินแต่บุญเก่าบ่เซาก็เบิดเป็นเด้ เขาเม็ดเก่าว่าซั่นนี่ซ้ำเฮ็ดเขามาใส่เหล้านี่ล่ะปีนี้เฮ็ดมาใส่เต็มยุงเต็มฉาง ปีหน้าก็ได้เฮ็ดต่อตัวตั้งเฮ็ดหน้าแต่ก่อนนี่บ่ได้เวลามากก็ต้องเอ่อตกกะว่านกะสมัยดำน่ะนะนั่นแล้วก็ได้ปักได้ดำอีกนั่นแล้วเอาแนวมันไหวเอาในมันไหวทวารตัว คันไปผู้ใดขี้ขลาดมันก็บ่มี บ่ได้เฮ็ดแนวคือเพิ่นว่านั่นแล้วอันนี้กันแล้ว เฮาก็เอาเกิดเป็นคนแล้วก็เอาแนวมันไว้เอาในมันว่านก็คือเอาบุญหน่อยก่อนที่ระบาดของคนมันบ่ได้อยู่ซ้ำนี้นะ ว่าเกิดมาแล้วก็แล้วบ่ตายวันอยู่เลยเออคันจังซั่นสิแม่นอยู่ หรือว่าเกิดมาแล้วบ่เฒ่าบ่แก่บ่เจ็บบ่ป่วยว่าซั่นอืมอยู่เลยว่าซั่นแม่นอยู่ดอกเออ เกิดเทื่อเดียวบ่มีตายจักเทื่อบ่เฮ็ดหยังก็ได้อยู่คะแนนอันว่า ขัดบ่แม่นบาดนี้ก็ยังสิได้ไปปรโลกอยู่จังซี่ล่ะก็ได้อาศัยที่เรามาอาศัยแนวผ้าไปบาดนี่เลือกเอาแล้วแนวผ้าไปทางหน้าก็มีสองทางนั่นแล้วหนึ่งทุกข์กับสุขนั่นแหละ ก็จะหนึ่งก็กุศลธรรมะอกุกับอกุศลธรรมะสองอย่างนะกุศลธรรมะคือ เอ่อ ทำฝ่ายกุศลนะนั่นแหละอกุศลธรรมะคือทำฝ่ายบาปบุญกับบาปเราไปติดตามไปไว้ง่าย เอ่อปรโลบางนาคันไปสร้างบุญเอาไว้คือมเฮาจังซี่ล่ะใส่สร้างนำทำบุญได้ เออถวายข้าวปลาอาหารของหวานของข้าวแก่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เหลือจากหันก็แจกแบ่งพี่พี่น้องน้องกันไปญาติสนิทมิตรสหายญาติธรรมไปกินกันไป แจกแบ่งทั่วถึงท่านทั่วถึงกันนี่ละมันว่าบุญบานนี่เออมันสิติดตามไปได้เลยถึงอย่างไรก็สบายใจดวงจิตดวงใจคนเฮานั่นล่ะ มันอาศัยตนนี้บาทนี่มันไปทางหน้านั้นจะว่าได้เฮ็ดไว้ทำไว้นั่นละบาทนี่เออไปเกิดสิก็ต้องการสุขเบิดสุขคนนั่นละเกิดขึ้นมานั่นรักสุขเกียรติทุกข์เบิดสุขคน ก็เลยได้สร้างเหตุสร้างปัจจัยเอาไว้นี่ล่ะ ครูบาอาจารย์ว่าสันโอ้ถ้าสิได้สั่นก็จะถอยวัดได้ยินบ่ นั่นแล้ว ผู้สิมาเป็นหน้าบุญก็ดีหาคนสิบวชก็ยากยากบวชอยู่แล้วบวชแล้วสิอยู่ได้ก็ยากอีกเด้บ่มันของง่ายได้ยินบ่นั่นแล้วหายากโตเป็นมงคลหลายมาร่วมกันมื้อนี้พูดมันจักองค์นี่บ่แม่นน้อยเด้นี่เงินก็ใหญ่เติบตัวจังนั่งเบิดเนาะพุ่นนะ นั่นแล้วเป็นมงคลหลายก็แม่นตัวละ ต่อไปเฮาทำมาค้าขายทำมาหากินวันอยู่ไสก็รุ่งเรืองเบิดล่ะคันเฮาคันเฮารู้จักวิธีนะรู้จักวิธีก็หมายถึงว่าเฮาหนึ่งเฮาก็ สร้างน้ำทำบุญไปนำรักษาศีลไปนำสองก็บ่เป็นคนขี้ตระหนี่เหนียวแน่นบาดรู้จักเอ่อทานะบารมีใส่สร้างเอาไว้นะศีลบารมีก็สร้างเอาไว้เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ พอต่อไปเข้าเป็นคนเกียจคร้านบานเกียจคร้านต่อการงานทั้งหลายนี่ล่ะมันก็เฮ็ดสามารถเคยเฮ็ดมาแล้วครอบครัวอยู่มาได้ว่าสันมีฐานะส่ำนี้มีรถมีเรือมีดินมีดอนเงินซ่านบ้านซอง ด้วย หยาดเงินแรงงานเฮานี่แหล้วพากันเฮ็ดมาบานขยันขันแข็ง จะมีมาปานนี่ว่านั่นแหละแล้วนี่ล่ะเฮาคันเฮาบ่เอ่อเป็นคนเกียจคร้านต่อการงานขยันขันแข็งและเป็นคนบ่ขี้ตระหนี่นะรู้จัก จาคะคือการบริจาคทานน่ะตามกำลังเฮาเฮ็ดไปเธอเล็กเธอน้อยตามกำลังตามศรัทธาคนทางเฮ็ดอยู่บ่เซานั่นล่ะมันสิคอย เกื้อกูลเฮาไปจำดบุญกุศลบาทนั่นแล้วอยู่ไสก็บ่ถูกบาทคันรู้จักตัวนี้นะคันขาดตัวนี้ไสก็ถูกบาทนี่ อยู่ไกลครูบาอาจารย์ก็สร้างแต่ว่าเฮาบ่เข้าหาเพิ่นเป็นคนขี้ตระหนี่เหนียวแน่นหนึ่งว่าสรวยถูกเด้หนึ่งอิจฉาตาลอยหนึ่งเด้อผู้ใดอิจฉาตาลอดหมู่อย่าสิว่ามันจะเลื่อนได้บาดนี่เออบางคนก็มีได้อิจฉาตาลอดนะแม้กระทั่งพี่น้องร่วมท้องเดียวกันว่าซั่นโอ้ยอิจฉากันก็มีอาตมาก็เคยเห็นมานะจะบอกสู่กันฟังนะนะ เอออย่างแต่แต่พี่น้องร่วมท้องแต่ได้ที่จริงพี่น้องเฮาเกิดมารวมกันพ่อแม่เดียวกัน ไผมั่งมีที่ใดมันก็ดีใจนำกันตลอดดีใจนำกันมันเป็นพี่น้องกันว่า พี่ก็ดีน้องก็ดีเพิ่นไปได้ดีว่าซั่นไปเฮ็ดไปสร้างไปหลังไปแปลงขึ้นมาว่าซั่นก้าวหน้าดีมั่งมีที่ใหญ่แทนที่สิดีใจนำกันนะโอ้ยอิจฉาตาร้อนบานหาแต่เรื่องแต่เล่าจังสันจังสี่แล้วบางบางหม่องเด้ ก็เคยเห็นมานะฮะว่าผู้นี้เพิ่นได้บุญหลายกว่าผู้นั้นได้น้อยกว่าข่อยก็บ่ได้จริงๆพ่อแม่ให้ซ้ำกันนั่นล่ะเพิ่นน่ะอิจฉาหลายบาดความอิจฉาตาร้อนเพิ่นหมู่ การพยาบาทหมู่ก็เป็นไฟไหม้เจ้าของตีละบานเพิ่นเฮ็ดไปมันพ่อแม่แบ่งให้ขายเบิดแต่ผู้จังซั่นนะ ขายเบิดเพราะว่าเจ้าของบ่ได้บานบ่ได้จังได๋เพิ่นแบ่งให้ซ้ำกันอยู่เจ้าของรักษาบ่ได้นั่นแหละจิตมันบ่ดีอิจฉาตาร้อนบานนี่เจ้าของก็ขายมูลขายมาพ่อแม่จินว่ายังหยังบานนี่ยังแต่ดินกับเฮือนน่ะพอแต่ ปักหลักเบิ่นเพราะเพิ่นมีแต่ดินอันที่ปลูกเฮือนอยู่ซั่นนะ ก็บ่ทันเบิ่งเจ้าของได้ว่ายังสั่งหมู่อยู่ว่าหมู่มีก็เพิ่นว่าพ่อแม่ให้รักจังซั่นก็มีอยู่เด้คอยสมัครก็เห็นมาเว้าสู่กันฟังว่า นั่นแหละบ่จักว่าสิ่งที่เจ้าของได้รับอยู่นั่นคือมันลงโทษตัวเองคือตัวเองเป็นคนขี้ตนีแนวเนี่ยเป็นคนอิจฉาอิริษยาเขามันก็นำสู่ความเสียหายที่ชาวบ้านเนี่ยสมมุติจากมันว่ากันแล้วผู้ใดปลาทุลีทวนลมนั่น บอกง่ายๆว่ากับวางดินทรายทวนลมซ้ำก็สิง่ายใส่ไผง่ายใส่ตาผู้วางนั่นตัว เออซ้ำคนไปสร้างคนอิจฉาคนนั่นแหล้วมันบ่ว่าผู้เฮาอิจฉานั่นก็สิจมหายเด้เขาว่าสิชิบหายไปว่าได้กับผู้เฮาคิดนั่นที่ละคิดบ่ดีจิตใจมันบ่ดีแล้วมันก็เลยจิ้มหายไปวอดนั่นพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่า มโนบุพพังขมะธัมมามโนเศรษฐามโนมยาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธานที่สำเร็จลงได้ก็ด้วยใจเพิ่นก็ยังว่าอยู่นั่นเด้นั่นแหละขันใจคิดดีอยู่ไสก็ดีเบิด อยู่น้ำยืนก็ดีพอหามันจะผิดก็ดีคันเราคิดดีทำดีเออบ่ทุกข์บ่ยากจะได้ก็บ่ทุกข์บ่ยากนั่นแหล้วว่ามันว่ามันอยู่ไกลเพิ่นอยู่ไกลครูบาอาจารย์อยู่ไกลวัดไกลก็สร้างไกลบ่เข้าก็ซ้ำนั่นละบาดนี้นั่นแล้วอยู่ทางใดนี่เฮาไปพ้อครูบาอาจารย์ถือว่าบุญเฮาหลายเด้อืมอยู่ไกลอยู่วัดว่าอาวาสเพิ่นพาประพฤติปฏิบัตินั่นแล้วเอออย่างน้อยๆเฮาเตือนขึ้นก็ได้ใส่บาตรใส่ภพได้นบได้ไหว้ก็เป็นมงคลหลายหลายอย่างมาสอบบ่ได้รู้จักนะ รู้จักฐานะบารมีนี่แหละเฮ็ดง่ายๆอ่าผู้ใดขาดตัวนี้ก็โอ้ยลุกเติบอยู่ได้ใส่บาตรหน้าบ้านนี่บ่แม่นของเฮ็ดยากเด้เฮ็ดได้ง่ายนี่ซ้ำนี่เฮ็ดบ่ได้ขาดคือเป็นมงคลหลายละล่ะนี่ก็ดีนะถ้าไปขาดตัวนี้โอ้ยเกิดขึ้นมาซะนี่เรียกว่าขาดทุนหลาย ให้ร่างกายมาเป็นทุนมนุษย์เนี่ยนะเกิดเป็นมนุษย์มันสูงดีที่สุดเด้ เป็นภพภูมิหรือว่าสัตว์ที่ประเสริฐคือมนุษย์แต่เขาเรียกว่าโลกนี้เป็นโลกมนุษย์ไม่ใช่โลกสัตว์เดรัจฉาน ทั้งทั้งที่สัตว์เดรัจฉานมันเยอะแยะไปไม่รู้ว่าจะเป็น วัวควายช้างม้า พวกเป็ดพวกไก่พวกไอ้ไล่ไปเบิดมดแดงหน่อยแดงใหญ่มันไล่กว่าคนเด้โลกอันนี้นะแต่มันเป็นภพภูมิที่ต่ำติรัจฉานหมายถึงว่ามันขวางความเจริญขวางมรรคผลนิพพานหมดแล้วไปบ่ได้ได้ซุ่มนี่นะเลยว่าสัตว์เดรัจฉาน บ่จักบาปบุญคุณโทษบานมนุษย์มันเป็นสัตว์ที่ประเสริฐเด้ หูจักบาปบุญคุณโทษละสร้างหยังก็ได้เบิดประพฤติปฏิบัติไปสวรรค์นิพพานก็ได้สร้างทั้งนอกว่าซั่นเฮ้ยหลังเฮาอยู่กับมนุษย์ละสร้างในศาสนาเทศเป็นนี่ นั่นแล้วมนุษย์คุณค่ามันหลายแต่ละคนนี่คุณของคนแต่ละคนนี่จะว่าเงินพันล้านมาเปรียบเทียบกับบ่ได้เด้เงินร้อยล้านพันล้านแสนล้านมาเปรียบเทียบก็ค่าคนแต่ละคนบ่ติดดอกเห็นบ่ สิ่งนั้นไปให้วันบ่ติดบ่ค่าของคนก็เฮ็ดถือมันได้ไป สวรรค์ไปนิพพานได้เบิดนั่นล่ะเงินน่ะจะไปซื้อนิพพานบ่ได้เด้ ไปซื้อสวรรค์ เออไปซื้อเอานั่นนั้นบ่ได้แต่กระทั่งบ่จักน้อมเข้ามาน้อมมาจากทรัพย์ภายนอกมาทรัพย์ภายในคือพ่อหำกับ แม่น้อยกับพี่น้องทุกคนได้ทำมื้อนี้ล่ะว่าน้อมทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายในบาดนี้มันสิไปฝังในจิตใจคนเฮามันคิดดีกันคิดดีแล้วเราบาดนี้ เฮ็ดหยังก็ดีไปเบิดเด้มันก็ดีไปเบิดแล้วคนจิตดีคิดดีพูดดีทำดีนี่แล้วเฮ็ดหยังก็ราบรื่นบานหมู่ฝูงก็หลายเด้อบานพี่ไสคือมีแต่หมู่แต่พวกเขาฮักเขาหอม ซ้ำเฮามาค้าขายนี่แล้วมีลูกค้าหลายๆเห็นบอกว่าไผ เออเฮาบ่เป็นคนขี้ตนีแนวนั้นแล้วก็ลองเจ้าขี้ที่เบิ่งที่ละหันสายก้อนบ่ได้เฮ็ดนี่ไปเซามันมาขายให้อยู่ <laughs> ไปไปไสก็บ่ ขายได้ยินบ่ บารมีบริวารของแต่ก่อนแล้วเขาก็มาซะแล้วเออ มา คือมาขายน้ำมาหยังน้ำเจียวใจกันเบิดเด้ของมันนี่น้ำมาบ่ถูกเด้ไสก็บ่ถูกกันเฮาคิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละเฮ็ดเอาไว้ที่ละว่าเฮาก็ได้นะเฮาอยู่โลกนี้ก็บ่ดนแล้วอายุแต่ละคนบ่ถึงร้อยปีดอกนั่นล่ะ เฮ็ดหาทำมาหากินไปนำนั่นล่ะหาทำมาหากินไป ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าวันเนาะท่าน พุทธเจ้าว่าให้ตัดไปแน่ว่าท่านตัดมาเข้าวัดฟังธรรมแน่ เออปีหนึ่งน่ะจักสี่สิบแปดมื้อนะ วันวันพระนะนะ วันพระ เออสี่ศีลก็เป็นเดือนหนึ่งเนาะสี่สิบเดือนหนึ่ง บานสิบเดือนสี่สิบสี่สิบ อืม สิบเดือนมันก็เป็นสี่สี่สิบมื้อเนาะ บานสิบสองเดือนก็เป็นสี่สิบแปดมื้อ อ้าวสามร้อยหกสิบห้าวันตัดออก สี่สิบแปดมื้อเข้าวัดฟังธรรมในวันพระเพ็ญนาวันโกนให้ร่างพระเว้นนี่ละ ซ้ำนี่ตัดออกไปตั้งสี่สิบแปดวันมันก็ยังเหลือสามร้อยกว่าอยู่เด้หั่นเหลือสามร้อยกว่าที่อันอันอันเวลาที่เขาทำมาหากินนะนะทางนอกนะ ทำหาทรัพย์ภายนอกทำมาหากินในการใช้งานดับ ยังเหลือสามร้อยกว่าอยู่เออยังหลายกว่ามาวัดสำได้หั่นนะโอ้ยก็พอเฮ็ดอยู่ได้คิดไปคิดมาก็ได้ว่า นั่นแล้วอันบานนี้บางที่คนเฮามันก็บ่ได้คิดปานนั้นแล้วบ่ได้คิดคักเด้เอาบ่ได้ปานนั้นก็เอาสิซะบาดนี้เออใส่บาตรคู่มือคู่มือก็ดีหลายละละจักอืมกราบจักนบจักไหว้ไว้ที่ใดผู้ใดอ่อนน้อมถ่อมตนจักกราบจักไหว้เคารพครูบาอาจารย์ เออเคารพผู้สูงผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่ละที่เฮาเกิดรวมกันมาก็ดี อย่าสนิทเป็นสหายก็ดีเฮาบ่เป็นคนทะนงบ่เป็นคนยิงพยองสินะ จักอ่อนน้อมถ่อมตนนี่โอ้ยดีได้อายุวันนะสุขะพละย่อมเกิดย่อมมีแก่คนนั้นไปกว่าสันตัวนั่นแล้วอายุวันนะสุขะพละย่อมมีแต่ผู้รู้จักกราบไหว้มันก็ยังว่าอยู่เนี่ยนี่ก็เป็นมงคลหลายเด้พอจะว่าโอ้ยไปจำศีลเฮ็ดบ่ได้เอาตัวนี้ซะคันคาตัวนี้ก็ยากเด้เนาะพอเริ่มเนาะแต่พอเริ่มยังใส่บาตรมือใส่มือบอเท่านั้นก็ได้ <laughs> มือได้เราก็เจ็บยางแล้วก็ไงเราก็ว่าว่าเราดอกว่าพวกเฮาทำมาหากินเนาะพอเริ่มเนาะ อืมมีแต่เราแล่นหาแล่นหลัง ไม่อ้วนบ่ได้เขียซะแล้วในหลุม เออก็บ่ว่ากันน่ะมันเมื่อยมาค่าใส่บาตรอยู่ว่าซั่นก็จะได้เนาะพอเริ่มเนาะเจ็บยางบ่ทันว่าซั่นเอ้า เออมือใส่มือว่าก็ยังไข่อยู่ได้ไข่ครัวบ่ใส่ซะเลยน่าน่ะละอันตนักตัวนี้บาทนี่คันว่าไปขอจำศีลมาโอ้ยมันก็ยากพอวางซะแล้วบางวัดก็หาพอกยากยากวัดข่อยไม่แต่พอเหลือมอย่างนี้เกิดศีลไปศีลบ่ซั่นได้อย่างแล้วก็ได้นะอืมคิดไปจำได้ได้พรรษาบ่เหลือมเนาะไปกูศีลนี่ดอกไปนั่งรับเราต้องเถื่อเราไงเราเฮ็ดเวียกไปเล่นเลิกตนนี่เราว่าก็ได้นั่นเนาะคนบ่ได้ซื่อเด้ เออ นั่งรับนั่งหมอแง่อยู่เลยได้เนาะใครแน่ล่ะเที่ยงทีหลีนะขอบ่แง่นี่ห่วยผมว่าไปข้างไปทักพุ่นเด้ เทศจบไปแล้วโอ้ยปู่คือมาตาแดงพลิ้นเทศดีเนาะปัญญาว่าคันถามเบิ่งว่าหยังแหน่บ่จำบ่ได้จำบ่ได้ได้บ่จบไปเยอะนี่บ่ได้ว่าบ่เหลือมเด้นี่นี่ทายกผู้ก่อนว่าอืมบ่ซื้อแล้วหรอก <laughs> ทายกก่อนนี่ละแล้วว่าแต่เทศก็มันก็รับแล้วดอก เออแม่จีเลย ให้ได้เข้าใจบ่พ่อใหญ่มันอุ้ยดีตลอดมันนะตาแดงเป็นลิ้นเจนี่ถามว่าเพิ่นว่าหยังเออ หลายดีจะได้จำบ่ได้เพิ่นโอ้ยบอกไปจะได้จำบ่ได้เพิ่นหลับได้หั่นนะจะใส่ก็มีนั่นล่ะเมื่อยน้ำเวียดน้ำงานโอ้ยก็น่าเห็นใจดอกว่านี่นั่นล่ะบัดเฮาตั้งใจอีหลีไม่รับก็ได้ดอกละว่าวันพระนี่นั่งดีๆนั่งเที่ยงๆตั้งใจดีๆว่าซั่น เออไปก็บ่เลิกเด้อกูมื้อวัดอาตมาก็เลิกบ่เลิกได้อืมจะเฮ็ดหาเบิ่งนั่นนะตะกี้โอ้ยเลิกหกทุ่มเลิกตีหนึ่งมีช่วงหนึ่งอยู่สอดแจ้งก็มีสมัยก่อนๆว่าต่อมาก็เฮ็ดหา เบิ่งกันนะว่าซั่นเปลี่ยนแปลงมานอนหกทุ่มวันวันพระนะ บัดช่วงหลังมานี่ สามสี่ ปีมานี่ห้าปีมานี่ว่ามันมานอน เลิกสี่ทุ่มนำบ่เริ่มเนาะ ลางเทื่อบ่ถึงเด้สามทุ่มสามสิบสี่ สิบห้าก็เลิกแล้วเออทำวัดตะเว้นบานั่งสมาธิแต่หาโมงทำวัดหกโมงนะ เออทุ่มหนึ่งนี่ก็จบ ไปพักในจักหน่อยบานจังทีละครั้งมา ฟังเทศขึ้นเทศก็สองทุ่มบาทนี่ก็ชั่วโมงกว่าได้ชั่วโมงสิบห้านาทีก็อยู่ว่าสามทุ่มสี่สิบห้าจังซี่นะ ก็เลิกก็ไปนอนบ่ให้เมื่อยเฮ็ดหาเบิ่งนั่นแหละก็บ่ให้เมื่อยเพราะว่าหยังอ่าคือเห็นญาติโยมทางนอกมันเมื่อยมาหลายมื้อนะ วันพักอะไรไม่อยู่เด้อก็โอ้มันคือขากันโพดก็เฮ็ดหาเบิ่ง เออเฮ็ดปานนี่พ่อก็ยังบ่มาอีกเด้ไม่ออกก็พอมีในดอกในพรรษาพ่อก็มีผู้เริ่มคือเก่าหั่นล่ะ คือว่าเราตายนี่ก็จังเพิ่นสิไปแทนก็ยังว่าอย่างนี้ก็สิว่าจังไดนั่นแหล้วหายากคือหยังตัว แล้วมันประมาทนะประมาทในชีวิตมันในไหวเจ้าของอยู่ดีมีแห้งคือจะมันสิบ่ตายง่าย ก็เลยหลงตัวนี้อันเว้าสู่กันฟังเด้ พุทธเจ้าเพิ่นความสอนเพิ่นให้เว้าเพิ่นให้เทศน์ก็สู่กันฟังเด้เพิ่นแต่เพิ่นให้บังคับบ่บ่ได้บังคับเด้ บ่ได้บังคับบ่มีกฎหมายเขามาบังคับบ่มีกฎบังคับแต่เขาปฏิปฏิบัติอีหลีไปเขาไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นก็มีข้อวัดของเพิ่นอยู่มีระบบนั่นแหละมีระบบอยู่ แต่ว่าบ่มีบังคับว่าเจ้าต้องเข้าบ่เข้าเจ้าต้องเอ่อ มีเรื่องมีราวบ่มันไปจังซั่นนะบอกสู่กันฟังไผมีศรัทธาก็เข้าไป วันพระวันเพ็ญไปสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิ เมื่อเข้าไปในหันไปก็ต้องมีระบบแล้วคันบ่มีระบบมันก็สอนคนบ่ได้เด้เออคนสอนคนหลายคนมันจะมีระบบตัวเรามีบ่ระบบระเบียบคือหยังอ้าวตีสามก็ตื่นแต่ทีละทีละครั้งตื่นมานั่งสมาธิ ตีสี่สวดมนต์ทำวัดต่างๆตัวแล้วล่ะก็จังเออก้าวคำลากลับบ้านนะเสร็จแล้วยามแรกมาหอดยามมื้อเช้า เออตีละครั้งเดินจงกรมสี่โมงถึงห้าโมงนะในระบบนะนั่นแหละห้าโมงแล้วก็พักคือพระจิตต้อยบ่ไม่หยัง สี่โมงแรงก็เดินอีกห้าโมงแรงก็มานั่งสมาธิระบบตัวนี้ครูบาอาจารย์ใจคือมาเพื่อสิสอนคนคนหลายคนก็บ่มีระบบสอนบ่ได้เด้ สักว่าสักก็ฝึกทหารแล้วบ่มีระบบเฮ็ดบ่ได้เด้เฮ็ดแต่ลูกหลายพ่อหลายแม่บาดโอ้ยจะมีระบบระเบียบ เออวินัยทหารก็ยังเห็นโตเดียวบานบ่คือว่าวินัยทหารวินัยพระนี่เห็นโตเห็นในความรู้สึกบานนี่เฮ็ดผิดเป็นก็ถูกเพิ่นพวกนั้นบ่แม่นบ่ได้เด้ ผิดก็แม่นลงโทษกันโลดนั่นแหละสั่งยึดผืนแน่สั่ง กิ่งหน้ากิ่งหลังแน่สั่งแก่เสือไปนอนทัดน้ำพี่หมอแน่แล้วแต่แล้วมันสั่งนะแต่สิเฮ็ดแล้วบานเออเธอมันก็ เออถือฝ่ามือเข้าแน่แล้วแม่กูแน่แล้วนั่นนี่เวลาเห็นโตตัวนี้บานนี่นั่นแล้วมันมีระเบียบจะฝึกคนได้บางอ้าวเข้าไปวัดเพิ่นก็มีระเบียบของเพิ่นแต่ละวัดเพิ่นก็มีระบบของเพิ่นแต่ละองค์เด้ จากไปฝึกคนได้อ้าวมีระบบฝึกคนบางเฮาไปฝึกนำเพิ่นมันก็ได้ความรู้มันได้ความอดทนมันได้บารมีมันได้ ศึกษาความรู้ความเห็นทั้งเรื่อง คุณธรรมเรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยมันคงจากตัวละนั่นแหล้วก็เกิดก็มีแก่เฮาบานนี่แหละนั่นนะคันเฮาไปตัวนี้บานเว้ยบ่ได้เด้คันเฮาบ่ฝึกอีหลีมันเฒ่ามันแก่ไปเทื่อกับหล่มหมอนนอนเสือทุกแห่งแต่ใดคนคนบ่ได้สร้างอริยทรัพย์บ่ได้ไว้คือหนึ่งให้ทานสองรักษาศีลสามเจริญภาวนานี่เออได้ยินได้ฟังจังซี่แล้วทุกข์แต่ได้ยินบ่อืมมันทุกข์ต่อบางคนเฒ่ามาเห็นบ่มันบ่มีอ่าอุปนิสัยบ่เคยได้ยินได้ฟังบ่เคยได้ฝึกหัด มัน ดมมอนนอนเสือหวานเว้ยเทื่อน้ำตาไหลนั่นล่ะมันอะไรอาวรณ์มันทุกข์หลาย คือน้ำก็ของเงินทองคือน้ำหลงร้านพี่น้ำหนองนะมันบ่ปล่อยบ่ว่างซะว่าง่ายๆนะเป็นหยังนั่นล่ะจิตของเฮามันเศร้ามันหมอง มันขนขวายแต่ทรัพย์ภายนอกมีแต่ความโลภโกรธหลงไปสู่จิตใจนั่นแล้วก็เลยน้ำตาไหล ทั้งเถื่อปากบ่ได้แต่ว่าไม่แต่น้ำตาออกมาโอ้ยจิตมันเศร้าแห้งแต่ผู้ใดบ่ได้เพิ่นหาเพิ่นบ่ไหลเพิ่นน้ำตาบ่ไหลเด้มันสิตกเข้าไปหน้าของความด้วยโรคต่างๆบ่ซั่นโอดทนได้เพราะมันฝึกมาหลายเด้อืมตายมันมันเป็นใจขาดกับความสงบมิตรจีรีบ่ดิ้นบ่หยังนั่นแล้วแต่ว่าผู้ประพฤติธรรมธรรมย่อมรักษาธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจนั่นแหละจะไปแสงก็อย่าลืมตัวนี้ว่าปฏิว่า เอาไปเขาแต่วัดแต่ว่าบ่ก็บ่ปานนั้นดอกกศีลละเทื่อคือว่านี่ละ ปีหนึ่งก็ สี่สิบแปดมื้อเท่านั้นแล้วให้เขาฟังฟังธรรมนั่นนานั่นแหละแค่นั้นบาทนี่ยังบ่ได้อีหลีกนาบ้านทราบบาสันพระเจ้าประสงค์ยังผ่านเอ้า จาคะเพิ่นว่านั่นแล้วก็บุญเฮาได้แล้ว เออให้เขาเพิ่นอยู่แต่ว่าบุญเป็นของเฮาบาทนี่โอ้ยก็ได้บุญนำเฮาสมพุทธนำบ่กอศาลาสถนนหนทางนี่แล้วให้คนเที่ยวทั้งหลายพุทธนำบ่กอศาลานี่ก็เป็นที่พระเจ้าประสงค์อยู่ก็เป็นที่คนอะไรมาละมาทั้งทิศทั้งสีทั้งแผ่มาร่วมกันนั่นแล้วอืมยามมีบุญมีงานนั่นนะอืมบ้านนี่เพิ่นลบแดดลบฝนลบลบลบยุงลบสัตว์เลยข้ามมาสู่สบายบุญก็เกิดขึ้นจากเวทถึงก็เป็นคืนนอนก็รับก็เป็นบุญตื่นก็เป็นบุญ ยืนเดินนั่งนอนเป็นบุญอยู่เลยได้หันนั่นเพราะว่าเพิ่นได้ใส่ประโยชน์ ทุกเมื่อนั่นแหละล่ะก็เป็นทรัพย์ของเฮาบ้านโอ้ยดีหลายเด้นั่นล่ะคนประมาทนี่ก็โอ้ยรูปหลายเด้บางที่นะ เฮามันสิ่งที่เฮาถือใจบ่ถูกต้องก็มีเด้อ่าสิ่งเฮาถือใจเนี่ยมากยากไปได้ก็ไปดอก ว่าแต่ไปพูนละไป เที่ยวบ่ส่วนกันไปเที่ยวไปดูงานต้องจักไปดูบ่ไปดูบางเทื่อก็ดีนะไปเที่ยวม่วนได้บานเออเออคันมันแต่ส่วนไปทางกุศลบานนี่ ค่อยยากกันว่าได้บานนี่โอ้ยไปบ่ดอกยากเพิ่นว่านั่นแหละสิ่งที่มันบ่มักนานมันมันสิว่ายากทันทีเด้ขออ้างตนระวังเด้อมีแก่ไผเกิดเกิดขึ้นแก่ไผผู้นี้ผู้นั้นจะบ่ได้กุศลเลยนะเออเขาเสียไล่ไตเสียซื้อเอามื้อนี้เฮาบอกไปหลายก็หลายเด้นี่มันสิเทศลวงเด้ ยาวยาวๆไปจังซั่นผู้ฟังก็บ่แห้งคือว่าบ่โพเทศว่าเพิ่นคักก็บ่แม่นดอกว่า นั่นแหละบอกสู่กันฟังเขาบอกก็บ่จักบานนี่เอ้านี่เราไปเป็นข้อคิดเด้อเฮาได้ทำบุญมื้อนี้พ่อหำน้อยกับแม่น้อยก็ดีกับพี่น้องทุกคนนั่นละบุญทั้งหลายที่ได้ทำมาก็ขอให้เป็นพลวะปัจจัยเด้อปกปักรักษาบุญนำคำสู้เออให้อยู่ดีมีแรงเย็นเป็นสุขเก่าหนานะเจริญอ่าให้เก่าหนาในการในงานนั่นละให้เจริญจริงๆขึ้นไป อาถ้าที่สุดให้ทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคล เออสมบูรณ์พูนผล ทุกประการเถิด อาละพรบัญญาธาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังปะกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา
สัพพีติโยวิวาชันตุ
สัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวัน โยสุขีติคายุโกภวันนาภิวาทนาสิเลสานิจังวุธาปจายโน จาตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโทภละโททิโล อันนะ นาโท โสคาสะทาตาเมธาวีสุขังโสอาติคาสติอายุทัตวาพลังวันนังสุขังจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวะโหติยาทายาตุปปาสติติภวตุสาปมังคลังราคันตุสัพ
เทวตา
สาปพุทธานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา สาปธรรมานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตา สาปสัง นุภาเวนัสตาสุทิภาวันตุเต อาจารย์จอยลูกนี่นะสยันโต โพธิยาโม สากยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุสยมัง อปราสิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธาม อาคาปาโตปโมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตัง สุขโนสุโมโหโตจะสุเหทังพระมจาริสุปภาคินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคิ นิกาตวานรพันธเท ปาทาคิเน อานุภาพลูกเด้อสวดมนต์แล้วเป็นไหว้พระ กราบพระพร้อมกันยังลุกป่านี่